นักแสดงสมทบเรื่อง Snowdrop ยืนยันเคยใกล้ชิดคนที่ตรวจโควิดแล้วผลเป็นบวก ซีรีส์เรื่อง Snowdrop หยุดการถ่ายทำชั่วคราว ส่วนเหล่าบลิงนั้นห่วงจีซู สวัสดีครับทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าพี่จีซูของเราตอนนี้กำลังแสดงซีรีส์อยู่ และซีรีส์เรื่องนี้นะครับชื่อว่า Snowdrop ว่ากันว่ามีนักแสดงผู้หญิงแนวหน้าของเกาหลีมา cast บทนี้เหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายนะครับจีซูก็ได้รับบทนี้ไป และบทที่จีซูได้รับนะครับก็คือบทอึนยองโจ เป็นนักศึกษาปีหนึ่งเอกวรรณคดีอังกฤษ และจีซูนะครับก็เหมือนกำลังสานฝันตัวเองอยู่ ในการรับบทเป็นนักแสดงนำหญิงนะครับ เพราะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับจีซูเคยเรียนที่ศิลปะการแสดงโซล และแน่นอนนะครับเธอเรียนที่นั่นเธอก็น่าจะย่อมอยากเป็นนักแสดง และหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเธอเล่นซีรีส์มาแล้ว แต่เธอก็เป็นแค่นักแสดงสมทบ และการรับบทเป็นนักแสดงนำหญิงครั้งแรกนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ท้าทายมากสำหรับจีซู และแอดก็เชื่อนะครับว่าตอนที่จีซูไป cast บทนักแสดงนั้นจีซูก็อยากไป cast เอง ส่วนเรื่องกำลังใจนะครับถือว่าแทบไม่ต้องห่วงเลยสำหรับจีซู เพราะวงเธอนะครับเป็นวงระดับโลกและมีบลิงคอยให้กำลังใจเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีรายงานจากเกาหลีว่าเรื่องของจีซูนะครับได้เริ่มการถ่ายทำตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว และการถ่ายทำซีรีส์ของจีซูนะครับก็ดูจะไหลลื่นและไม่มีปัญหาดี แต่รายงานจากสื่อเกาหลีล่าสุดนะครับมีรายงานว่านักแสดงสมทบเรื่อง Snowdrop นั้น มียืนยันว่าเคยใกล้ชิดกับผู้ที่ตรวจโควิดและผลเป็นบวก และนั่นนะครับก็ส่งผลทำให้กองถ่ายของเธอนั้นต้องยุติชั่วคราว และทำการให้นักแสดงทุกคนนะครับที่เข้าใกล้ชิดกับนักแสดงสมทบคนนี้ ให้ได้รับการตรวจเชื้อโควิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนักแสดงสมทบคนนั้นก็ยังถือว่ายังไม่ติดโควิดนะครับ แต่มีความเสี่ยงแล้วก็เคยอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติด แล้วงานนี้นะครับเรียกว่าเล่นเอาบลิงหลายคนนั้นเป็นห่วงพี่จีซูอย่างมากๆเลย และคาดว่าจีซูนะครับคงต้องกักตัว แล้วก็ไม่สามารถถ่ายซีรีส์ไปได้อีกระยะหนึ่งเลย โอ้โห พักการถ่ายทำแบบนี้นะครับลิซ่าจะได้ดูซีรีส์ของพี่จีซูเมื่อไหร่เนี่ย แต่ก็นะเพื่อความปลอดภัยนะครับก็เลยต้องพักไว้ก่อน ซึ่งบลิงหลายคนนะครับก็สงสัยว่าพี่จีซูอาจจะต้องกักตัวจากสี่สาวแบล็คพิ้งด้วย แอดรู้สึกสงสารพี่จีซูมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นห่วงด้วย อุตส่าห์ได้รับบทนักแสดงนำครั้งแรกนะครับกลับมีปัญหาซะงั้น แอดก็ขอให้พี่จีซูปลอดภัยนะครับแล้วก็กลับมาเล่นซีรีส์ให้ได้ แอดมินเตรียมพร้อมสนับสนุนเสมอ โอเคนะครับถ้าใครว่างๆก็เข้าไปแวะให้กำลังใจจีซูใน ไอ จี ได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับแอดขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ